3ปีในการออกกําลังกายตั้งแต่ปี64จนถึงปี67ก็ได้แค่ความแข็งแรงค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวสูงไวทุกทุกท่านมือนีเข้ามาเหตทานี่เพื่อเป็นการติดต้มขาแล้วก็ช่วงขาเบียดหรือว่าฟิดต้นแขนให้ต้นแขน เลยทีเดียวค่ะสำหรับสวไว้ยแต่มีเลยหลายคน กายไม่จำกัดทกเม็ดทุกไวหรอกค่ะทุกคนเราก็ออกได้ถึงจะแก่ยังไงก็ออกกําลังกายวันละนิดวันละหน่อยเพิ่มความกระชับแข็งแรงให้กับร่างกายให้กับกล้ามเนื้อจะได้ไม่ป่วยติดเตียงค่ะที่ออกกําลังกายไม่ใช่เพราว่าอยากจะได้ โน่นนี่นั่นอยากจะเป็นเหมือนเด็กหรอกคะ่ะทุกคนสวสูงวัยออกกำลังกายในสไตล์ของเราเองก็อยากจะแข็งแรงไม่อยากเป็นคนป่วยกระเสาะกระแสะเดินไปก็ขาโกงกระย่องกระแ่งเดินไปรู้เลยว่าอายุเยอะแล้วจะเดินขาโกงกันทุกคนก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีก็ต้องออกกำลังกายคะ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่ากออกกำลังกาย ฝืนกับร่างกายสภาพตัวเองก็ทําได้เท่าที่เราทําไหวค่ะวันนี้ก็มาทําท่านี้100ครั้ง3เซตตบท้ายด้วยการกลิ้งอีกสัก30ครั้งค่ะก็จะเป็นการออกกําลังกายในแบบของเราเองค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกําลังใจให้กับสวสูงวย50บวกในการทําคลิปออกกําลังกายถึงแม้ว่ายอดวิวจะน้อยนิดแต่เราได้สุขภาพ ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้ากับการออกกำลังกายในสไตล์สนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะเรามาออกกำลังกายกันเลยค่ะ